จี้ไปจี้ลึกๆจี้ลึกๆเอาให้มันสะอาด นี่แหละนี่แหละ เออเออตามซอกด้วยตามซอก เออนั่นแหละนั่นแหละ และนั่นคือการล้างห้องเครื่องของพี่แม้กระทั่งบางครั้งเครื่องยนต์เนี่ยเดินไม่เรียบเราก็สามารถล้างปีกผีเสื้อได้หรือว่าการวัดเขาเรียกว่า Air flow ตัววัดอากาศเข้าห้องเผาไหม้ตัวนี้เราก็สามารถล้างได้หรือว่าตามซ็อกเก็ตต่างๆพวกนี้เราก็จะมีสเปรย์ในการล้างทำความสะอาดได้ แม้กระทั่งตอนที่เราสตาร์ทช่วงเช้าๆและไดสตาร์ทหมุนไม่ดีเพราะว่าทุ่นอาร์เมเจอร์เนี่ยมันสกปรกเราก็สามารถใช้สเปรย์ตัวนี้ในการล้างทำความสะอาดได้ด้วยเหมือนกันหรือว่ารถของใครที่ผ่านการใช้งานมาสัก สี่หมื่น โล ห้าหมื่น โล หรือ หกหมื่น โล ไม่เคยเปลี่ยนสายพานเลยและสายพานพวกนี้เราก็สามารถล้างทำความสะอาดโดยใช้สเปรย์ในการฉีดแม้กระทั่งเบรกรถยนต์ที่มันมีเสียงดังเพราะว่าคราบเขม่าขี้ฝุ่นเหล็กต่างๆเนี่ยเกาะตามซอกตามคาลิเปอร์เบรกแล้วก็จานเบรกเราก็สามารถฉีดสเปรย์ล้างได้เหมือนกันรวมถึงโซ่จักรยานซึ่งสเปรย์ ดับเบิลยู ดี เนี่ยมีสเปรย์หลากหลายให้ใช้งานแตกต่างกันไปอยู่ที่เราเลือกใช้สเปรย์ให้เหมาะกับการใช้งานแต่ละอุปกรณ์ โย่